สภาพอากาศพี่น้อง สบายดีสบายดีเนาะ วันนี้จะพา ย่างเบิ่งตลาดหลัก14เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตลาดหลัก14พี่น้อง เฮ็ดอีหยัง โอ้หลายบันไดเฮ็ดบดเนาะ งามงามพี่น้อง อาหารมันจะเป็นตาแซ่บๆโอ้ มักถั่ว ถั่วสี มักถั่วแบบ ในประเทศลาวเนาะมักถั่วพื้นที่เนาะ บ่แม่นมักถั่วแบบปลูกแบบนั้นมักถั่วแบบ มักถั่วประชาชนเขาปลูกเองเนาะพี่น้องแซ่บมันแซ่บเลยนี่ ตำ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพอากาศหลัก14ตลาดหลัก14พี่น้องเอ้ยโอ้คนมากหน้าหลายตามันปลาแดก ปลาแดกเนาะ
เอายังเนาะปลาแดกบ่
อาหารการกินพี่น้องแบบลาวๆเนาะแบบธรรมชาติ โอ้หอยก็มีพี่น้อง หอย โอ้ เก็บภาพมาฝากพี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ย
กินสองปาก
อากาศงามๆพี่น้องเอ้ย อยู่ที่ตลาดหลัก14เฮ็ดหูหนูพี่น้องแกงหน่อไม้
5,000ลงเลยได้ เนาะเนาะ
อ๋องามงามพี่น้องเอ้ย นี่ก็บักพริก หัวยังมันใหญ่พี่ดูซะ โอ้หัวนั่นมันนั่นเนาะ หัวมันพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่น้องอาหารแบบลาวๆเรา อาหารธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้งาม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  ยอดหวายก็มี ยอดหวายหน่อหวาย ผักแม่นใหญ่โอ้ ขายมัดจั่งใด มัด7,000ตัวนี้ปอกแล้วเนาะ
ตัวนั้น8,000
โอ้ปอกแล้ว8,000โอ้พี่น้องเอ้ย แกงใส่เห็ดแกงใส่นั่นเนาะ แกงใส่หอยหอยแครงอยู่แถวบ้านโอ้แซ่บเด้อนี่ พอกิน สภาพอากาศพี่น้องโอ้ คนมากหน้าหลายตามื้อนี้ หน่อหยังก็มีพี่น้องเอ้ย
ยอดเซย
มันก็จะเป็นยอดหยังนี่ยอดหวายบ่หรือว่ายอดหยังยาวซะ
เฮ้ย
ยอดเสย <laughs> อันนี้ยอดเสยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหวายตัวนี้ยอดเสยก็เอิ้น บ่เคยเห็นเว้ย เคยเห็นสิส่วนหลายก็สิเห็นแต่ยอดหวาย
แม่น
อันนี้ต้าวบ่นี่ บ่แม่น
เซยคือกัน
เสยคือกันเนาะ
แม่น
เอ้า
อ้าวก็เห็นมีเงิน2,000เด้
เฮ็ดจั่งซี้เนาะยอด เสย เคยได้ยินบ่พี่น้อง <laughs> เสยยอดเสย
วันมัดแต่
โอ้เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มากหน้าหลายตาเนาะมื้อนี้เนาะตลาดหลัก14พี่น้องเอ้ย เห็ดบด เห็ดบดพี่น้อง
กัน
เห็ดบดงามๆพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศม่วนๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คนส่ำกับงานบุญพี่น้องเอ้ยหลายๆ โอ้ สภาพบรรยากาศพี่น้องหลัก14มื้อนี้ตลาดหลัก14มื้อนี้แวะมา ถ่ายอัดคลิปมื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ มีอาหารทะเลแหน่หยังหยังอันปนกันเนาะพี่น้องเนาะ อาหารทะเลก็เกี่ยวกับกุ้งทะเลเนาะใช่ โอ้สภาพบรรยากาศพี่น้อง หลายหลายหลายพี่น้องหลาย คนหลายหลายพี่น้องสังกะบุญพี่น้องเอ้ย สภาพบรรยากาศมื้อนี้ ตอนนี้ก็เวลา 17 โมงเนาะหรือว่า5 โมง 5 โมง 2 นาที โอ้สภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างโลด ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มาถ่ายสองครั้งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเข็งพี่น้อง เอียนก็มี โอ้ เรือใบหยังเนาะ ยาพื้นเมือง เย็นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยาเอาอาหารขายดีบ่ <laughs> ขายบ่ดีปานใดพอได้ขายอยู่เนาะ โอ้เหรียญเดี๋ยวนี้นะพี่น้องมี หลายรุ่นเนาะพี่ หลวงพ่อเงิน คือของเก่านี่เนาะก็เห็นเนาะก๊อบปี้ รุ่นใดก็มีหากบ่แม่นรุ่นแท้เนาะ เป็นของสร้างใหม่พี่น้องเอ้ย ให้ได้ สบายๆเนาะเห็นแบบ เหรียญพี่น้องเหรียญหลาย เป็นของเก่าแก่ ผ้านี่ก็คือรุ่น เก่ารุ่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไม่คือแล้วเนาะ ตัวนี้เหรียญก็แบบเหรียญลาวเด้อนี่เนาะ โอ้ จากสักคำแล มีแต่สร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะรุ่นใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่ เอาไปซื้อไปแล้วก็เอาไปสมโภชพระได้อยู่ แก้วสักคำแดงสักคำแดงก็มี จำสักคำแดงพี่น้องรุ่นใหม่กันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใหม่สร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นจะมีโรงเฮ็ดใหม่เนาะ รุ่นเก่าก็สิหายากเนาะเฮ็ดใหม่ ไปย้ายไปกัน เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ตลาดหลัก14พี่น้องเอ้ย เออ หลายไกลกล้องพี่น้องโอ้ ภาพบรรยากาศพี่น้องสักงานบุญพี่น้องเอ้ย
ขนมเด้อพี่น้องขนมเด้อสมหมูหยอซีนเด้อ
สร้างกับงานบุญเฮามัน ปลาตอกปลาแตกมันนี่เนาะ
ใส่หวานใส่เค็มเด้อพี่น้องเด้อ
แตกปลากระเต้า มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยทั้งกบทั้งเขียด มากหน้าหลายตาหมดเลยตลาดหลัก14เนาะ ห่างออกจากเมืองปากเซก็ประมาณ14หลักเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ข้าพเจ้ามาแวะเนาะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศ ฟืดๆพี่น้องสักงานบุญเอาโลด มีป่าธรรมชาติผักธรรมชาติ กุ้งเขียดมันยังมีหมดพี่น้องเอ้ย โอ้เขียดก็มีพี่น้อง อาหารธรรมชาติโลด ภาพบรรยากาศพี่น้อง เป็นตลาดที่ว่าเริ่มขยายตัวเนาะ จากแต่ว่าปี2014ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ เขาเริ่มขยายเนาะพี่น้องเนาะ ผมจอดรถพี่น้อง เริ่ม เขาเริ่มขยายเนาะขยายตลาดใหม่ มีคนลาวคนเวียดคนจีนขาย เครื่องหลายเนาะพี่น้อง พวกคนเวียด มาเมืองส้นนี่เนาะพี่น้อง กลับมาเมืองส้นนี่นะ เมืองโซนหอยพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง โอ้ภาพบรรยากาศ หอยคำสาวโอ้หอยลายดีพี่น้อง หอยจูบพี่น้อง โล10,000เด้อพี่น้องเอ้ย ใครได้มาก็มาแวะเพิ่นเนาะร้านนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายหอยจูบพี่น้อง อ๋อนี่โอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ปลาคอปวด15 15
เออ ภาพบรรยากาศพี่น้องโอ้ยปลาเพียพี่น้องโอ้ยก้อยเนาะ ก้อยแล้วก็ต้มดีๆพี่น้องเอ้ย มีเป็ดมีไก่เนาะ มาขายไก่กองพี่น้องเอ้ย ปลาเปลี่ยน พี่น้อง คือเพมาใหม่ๆเนาะปลาปากหางเหลืองพี่น้อง โอ้ปลาเคิง ปลาเคิงปลาเคิงปลาเคิง ยาต้ม เยอะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลย มีเผิงเนาะมัน มีหยังนี่ห้างเผิงบ่ บ่ สาว เผิง10,000บ่ ห้างเผิงแต่ว่าเนาะ หาโอ้บ่ได้เนาะ หาบ่ได้บ่ <laughs> มันอย่างนี้แหละมันอันนี้แหละ มันอยากอันนี้นะ นี่มันอยากอันนี้แหละเหี่ยวบ่แหละแม่ใหญ่เอ้ย หาเนาะ คันหาสิเอา สิไปให้หลานนะหลานเพิ่นอยากซีมเบิ่ง เอาหาแหน่เนาะ หาแม่ใหญ่เอ้ย <laughs> อันนี้ยังหลายอยู่แต่ว่าอยากขาย บ่
ไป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 ก็ขาย
เพิงพี่น้องซื้อเพิง ซื้อห้างเพิงซอยแม่ใหญ่ อยู่ตลาดหลัก14อ่ะมื้อหน้าสิมาซอยอีกเด้อแม่ใหญ่เด้อเออขอบใจขอบใจ เออ ซื้อเพิงซอยแม่ใหญ่พี่น้องฮ้านเพิ่นพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเด้อเออแม่ใหญ่เฮานี่เด้อหลัก14พี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งพี่น้อง โอ้ยปลาหน้าน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาไก่กองพี่น้องเอ้ยปลาหน้าน้ำหอยก็หอยดีพี่น้อง โอ้สมหอยใหญ่นี่ ແບບຫອຍໂຂ່ງຫອຍຫຍັງເນາະ มันหน่วยใหญ่มันแปลกๆ ภาพบรรยากาศพี่น้องหอยใหญ่
จากที่เฮือนไฟใหม่น้ำหัวลวกเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง
แขววงแขวแม่งแขวหักแขวเหียน
งามกัน
10,000 กีบขายเล่ขายถือขายบ่แพงขายถิ่มเลย
<laughs> หนูยังสิมางามแท้
หนูสามน้ำสามสีหนูบ่มีหาง
อยู่บ่แม่นของลาวเราติเนาะ เอามาจากต่างประเทศแม่นบ่ โอ้
หนูบ่มีหางสามสีซ้ำ
เอามาแต่ทางไทยแม่นบ่ งามเนาะหนูนี่เขา
งาม
ขายโตเท่าใด
ตัวหนึ่ง
90,000 บ่ เนาะ มันมีตัวผู้ตัวแม่แน่เนาะ
มันเลี้ยงง่ายเลี้ยงดูพวก
เฮามีแต่หัวอาหารบ่ให้กิน
หัวอาหารผักหมากไม้ก็กิน
ผักมีมันก็กินหมดกินหมดทุกอ้ย่างเลย
มันกินเนาะ โอ พี่น้องเบิ่ง
ผักบุ้งผักเบ่งมันก็กิน
หนูอิหยังชื่อมัน หนูแฮมสเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> งามไม่งามส่ำกับหมูอะเนาะ
แม่น
มีสีขาวสีเหลืองสีแดงพี่น้องเอ้ย
ขาวสีส้มมันซับสีกัน
ใครอยากได้มาซื้อนำเพิ่นเด้อซื้อไปเลี้ยงเนาะเฮ็ดสิเป็นเฮ็ดเป็นสัตว์เลี้ยงว่าซั่นอยู่ตลาดหลัก14เด้อพี่น้อง
แม่นจะไปเลี้ยงไปเองแล้วมันยัง
มาอุดหนุนเพิ่นแหน่เนาะร้านเก๋เนาะเก๋อยู่หลัก14 <laughs> หนูอิหยังแฮมสเตอร์บ่เออหนูแฮมสเตอร์พี่น้อง
หนูแฮมสเตอร์
งามๆพี่น้องเอ้ยซื้อเอาไปเลี้ยง
หนูแฮมสเตอร์
นี่เด้อแม่ค้านี่เด้อเอออุดหนุนเพิ่นแหน่ <laughs>
เลี้ยงเบิ่งเลี้ยงโซ่
งามเป็นงามว่าหนู
ไม่ใช่อีปลาแล้วมาก
โอ้พี่น้องสภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตลาดหลัก14โอ้มื้อนี้ก็มากหน้าหลายตามื้อนี้เนาะพี่น้อง คนเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้องเอ้ย
เอาก็สั่นปลา
ปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องโอ้ตำแตง ปีกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเข็งพี่น้องโอ้ถุงนี่บักใหญ่พี่น้อง เอาไปปีกเนาะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งตำบักแตง ยามเช้า คักๆๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุกฮ้อน ถ่ายสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ย ถ่ายเพิ่น ภาพบรรยากาศพี่น้องโอ้งามเป็นงาม มีมากมายหลายปลาพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศพี่น้องตลาดหลัก14โอ้ มีมากมายก่ายกองหมดเลยพี่น้องเอ้ย ขายทั้ง ผักหญ้าอาหารต่างๆพี่น้องเอ้ยโอ้
เห็นไม่เท่าเห็นแต่คนนอนป้าตอนไม่เท่าลงใหญ่กูเห็น
หลายพี่น้องเอ้ย มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีทั้งหนูแฮมสเตอร์มีทั้งปลาอาหารดอกทะเลอาหารธรรมชาติ ปลาน้ำโขงน้ำคลองโอ้ย นี่นะหมากหลายก่ายกองพี่น้อง ผักก็มีพี่น้องผัก กะดอกกะโลนก็มี
ยานผัวบ่ได้ยิน
ภาพบรรยากาศพี่น้อง งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่ หมดเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะการที่ข้าพเจ้าจะมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะตลาดหลัก14พี่น้องเอ้ย รอทัวร์เบิดตลาดพี่น้อง วันนี้ก็สิได้กลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพบกันอีกเนาะเทื่อหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าข้าพเจ้าจะ ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวตลาด หลัก <coughs> 21หลัก20ต่อไปเนาะก็เรามีคลิป จังไดก็ขอ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับเจ้านี้เด้อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ วันนี้ก็จะได้กลับก่อนเนาะเพราะมันตอนนี้ก็เวลา 5:14 น.เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย